สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
จัดหนักจัดเต็มมากๆค่ะ เมื่อคุณพลเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องอีหล่าเอ๋ย ยกทีมนักแสดงอย่าง ตูมตามยุทธนา ไข่มุกรุ่งรัตน์ ตั๊กแตนชลดา นกพงศกร และนีโน่สุดที่รัก โชว์ลูกคอกรฉายภาพยนตร์รอบพิเศษ ในงานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ บรรยากาศบอกเลยว่าฟินสุดๆ มีเซอร์ไพรส์แบบตลอดค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ตูมตามร้องเพลงเต้ยสาวจันก้างโกบ คู่กับต้นฉบับในตำนาน ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสง เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
บรรยากาศ คือ เหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตของเราอะ
อือหือ
นะทุกคนไม่ได้คิดว่ามันเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์แต่มันเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์ที่มันยิ่งใหญ่มาก
สนุกมาก
อลังการงานช้างสิบสองตัวเลยวันนี้
<laughs> โอ้ย
เรียกว่าสนุกเหมือนหนังเราเลยใช่ไหมคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
สนุกสนุกน้อยกว่าหนัง นะ หนังพี่จะเป็นหนังที่มันไม่ใช่แบบว่าตลกแล้วก็แบบเอาตลกมาเรียงแล้วก็แบบให้ตลกแล้วก็ไป แต่ของพี่ทุกอย่างมันเดินด้วยเส้นเรื่องมันมีมุกตลกมาสอดแทรกตลอดแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เน้นในเรื่องของความรักของหนุ่มสาวแล้วก็การช่วยเหลือเอื้ออาทรกันเหมือนจิตวิญญาณของคนอีสานที่อยู่ในกรุงเทพมีการช่วยเหลือให้เห็นบรรยากาศการกินข้าวการความเป็นอยู่
อือหือ
คือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นภาพยนตร์ที่หนึ่ง มันมัน represent ตัวของคนอีสานมากๆ represent ของคนที่มาจากต่างจังหวัด แล้วเข้ามาสู้งานเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
ครับ
อือหือ
และที่สำคัญนะครับ มันบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าเราจะพลัดถิ่นมาไกลแค่ไหนก็ตาม แต่ความเป็นอีสานความเป็นคนบ้านนอกคอกนาเนี่ยยังไงเราก็ เราก็คิดถึงบ้านอยู่เสมอ เราเข้ามาเพื่อคว้าฝันตามหาฝัน
ครับ
สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้ แต่ว่าทุกครั้งที่เราเจอกันเราได้กำลังใจ ทุกครั้งที่เราเจอกันเราได้เห็นรอยยิ้มได้เห็น เสียงหัวเราะระหว่างการเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งฝันนั้น
ครับ
ก็ในเรื่องแบบสวยมากค่ะ เพราะว่าผู้ชายแย่งกันจีบค่ะ ก็ก็มีคุณบิ๊กกับบักโค้งค่ะ เป็นแบบว่าเป็นสาวโรงงาน
เอาเดี๋ยวทำไม เรียกไม่เท่าเทียมเลย
อืม
ที่ดูน่าเรียกบักคงแต่นั่นเขาเรียกดูเรียกคุณอะดูจากดูจากหน้าแล้วอะ เราเรียก
ไม่ใช่ลูกสถานภาพที่อยู่ในหนัง
อ๋อสถานภาพ
อันนั้นเขาเป็นลูกเจ้าของโรงงาน
ดูจากหน้าแล้ว
เขาเป็นลูกเจ้าของ
อ่า
อะ
โรงงานเลยต้องเรียกคุณ
เอออันนั่นแหละค่ะ
อืม
ครับ
เป็นเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็มาชอบแบบสาวโรงงาน ก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าล่าเนี่ยจะเลือกใครระหว่างแบบ คนบ้านนอกที่จริงใจกับคนรวยที่จริงใจเหมือนกันนะคะ
นี้ก็แบบว่ามาแบบมีคู่สองคู่
ครับ
ซึ่งเป็นคู่ไอ้พงกับอีลากับ
ครับ
ไอ้หำกับเจ๊เขียว
ครับ
นะคะซึ่งแตนก็แบบปะทะกันครั้งแรกกับนกพงศกร
แมนครับ
แต่ว่าคือโชคดีมากที่แบบเคมีเข้ากันมากก็เลยแบบทุกอย่างมัน มันไปได้อย่างรวดเร็วในตอนถ่ายอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ใช่เข้าไม่ไม่ใช่เข้ากันมากหรอกลูกไอ้โน่นมันไม่ทัน มันมึนก็ตรงตาม character กันมันมึน
คือ
ดูแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมาจากพี่เอกไม่ใช่จากตัวจริงเรา
คือจริงๆอ่ะเอ่อเขียนมาจากตัวเราส่วนหนึ่งเพราะว่าเห็น
ตั้งใจ
เออตั้งใจตั้งใจใช่
คืออย่างนี้เอาจริงๆนะจุดแรกอ่ะตอนนี้เขาไลฟ์สดอ่ะแล้วมีคนไปบอกเขาว่าเขาหมดสภาพ หมดสภาพได้ไงยังไงคือหมดสภาพ คือยังไงการไม่แต่งหน้าศิลปินไม่แต่งหน้าแล้วมานั่งทำกับข้าวนี่คือหมดสภาพภาษาคุณเหรอหมดสภาพ เฮ้ยนี่แหละนี่แหละอีเขียว ใช่
ต้องขอบคุณหมดสภาพที่ทำให้หนูได้งานค่ะ
ตื่นเต้นครับนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจร้ายครับได้มาเล่นครูพี่ตั๊กแตนเพราะว่าผมเคยติดตามพี่ตั๊กแตนตั้งแต่
ยะโตหน่อยๆเดี๋ยวโตหน่อยๆมันโดนเสิร์ฟ
ตั้งแต่อยู่มสองมสามครับแม่นครับวันนี้มีโอกาสได้มาเล่นกับพี่แตนแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินดาราหลายๆคนครับกดดันมากนะครับ
ป๋ากดดันนก
ไม่
ไม่ครับคือกลัวเสียงพ่อกลัวเสียงพ่อเอก มักนก คือแบบผมแบบ คือตอนนั้นฉี่เล็ดแล้วครับตอนนั้นคือแบบโอ้ตายตายคือไม่รู้จะทำยังไงสั่นไปทั้งตัว
ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนกับจะสะท้อนให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ต่างจังหวัดเขาจะได้เห็นว่าแบบเอ้ยลูกหลานของเขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพในเมืองหลวงน่ะลำบากแบบไหนว่ากว่าจะใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องเก็บหอมรอมริบมากแค่ไหนเพื่อจะเอาเงินนะส่งกลับไปที่บ้านเนี่ยครับมันน่ารักมากๆเลยผมชอบเรื่องแบบนี้มากครับ
ยี่สิบหก มกรานี้นะครับ มันคนละเดือนกันกับที่หนังจะเข้า หนังเราจะเข้า
งงเลย
วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ให้ทุกท่านไปมีความสุขกันอย่าคิดอะไรมากแต่ผมเชื่อว่าผลงานของผมมา สี่ห้า เรื่องที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะครับในเรื่องของเนื้อเรื่องในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆของหนังดูหนังผมแล้วก็จะมีความสุขทั่วทั่วหน้าพาพ่อพาแม่พาลูกพาเต้ามาดูเพราะเป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัวไม่มีหยาบไม่มีลามกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นหนังครอบครัวดูกันได้แล้วก็มีความสุขอยากให้คนไทยมีความสุขร่วมกันกับภาพยนตร์เรื่อง
อีหล่าเอ๋ย
ครับ
นี่แค่งานแถลงข่าวรอบสื่อนะคะยังสนุกขนาดนี้แล้วภาพยนตร์จริงๆล่ะจะสนุกขนาดไหนพลาดไม่ได้พร้อมฉายวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขาอย่าลืมไปชมกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย